อ่า
อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋อแล้วมันดับเครื่องได้ไหมตรงเนี้ย ดับจากแอปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่น่าจะได้เออ
เออปกติอ่ะเราจะเปิดอยู่ข้างนอกรถอ่ะ
อืม318คือระยะทาง
ลองไหมลองไหม
ได้เหรอ
ลองนะ ไม่น่าจะได้อ่ะเราลองกัน อันดับนะยืนยันการดับเครื่องยนต์แสดงว่าได้
ลองดู
ยืนยัน
ยืนยันปุ๊บ
น่าจะอยู่ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตป่ะมันน่าจะเชื่อมต่อไอ้กล่องเนี้ย
อ๋อไม่ได้
ล้มเหลวแสดงว่าไม่ได้ป่ะไม่ได้
เพราะเรานั่งในรถไง
เออเรานั่งรถแสดงว่าไม่ได้ต้องอยู่นอกรถ
เออไม่งั้น
คือต้องไม่มีคนอยู่ในรถอ่ะถึงจะได้นะน่าเป็นอย่างนั้น
ขับอยู่มากดดับก็มันก็ตลกอะนะ
เออใช่ใช่น่าจะ ไม่ได้อยู่ในรถชัวร์
แล้วไอ้สถานะเมื่อกี้คืออะไรที่เขียนว่าสถานะเออ
อันนี้เหรอ ก็เป็นสถานะว่ารถ เป็นไงบ้าง ประต
อ๋อู
ปิดไหมฝาท้ายเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แรงดันคืออะไรแรงดัน
แรงงานไฟฟ้า
แบต12 โวลต์เหรอ
แรงงานไฟฟ้า
อ๋อปกติไม่มีบอกค่าข้อมูลเพิ่มเติม
ปกติ ข้อมูลเพิ่มเติม อ๋อก็แสดงความผิดปกติว่าแสดง
อ๋อ
สถานะของรถว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ไปอะไรตอนไหน
แล้วไอ้นี่ความผิดปกติ
ความผิดปกติก็อันเนี้ย มันก็จะขึ้น อันเนี้ยมันขึ้นตอนที่ เรา อะไรวะ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องใช่ไหมแล้วเราเปิดแอร์
อ่าฮะ ไม่อ๋อ
แล้วมันก็ขึ้นบอกว่ามันใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อ
มันใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่
เดี๋ยวแบตจะหมดนะ
รถแบตจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ
มันเตือนเพราะว่าเราเปิดแอร์แล้วไม่ได้สตาร์ทรถ
อ่าฮะ
นั่นแหละมันก็เป็นประมาณเนี้ย
อืม แล้วก็มีอะไรอีกนะลงมาอีก
แล้วก็มีแสดงสถานะพิกัดรถ
อืม
ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเช็คได้
อ๋อ แล้วเข้าบริการนี่คือทุกกี่โลอะนะ
สถานะการเข้ารับบริการ
อ่าฮะ อ๋อ
น่าจะทุก 10,000 โลเพราะว่าตอนนี้เราขับไปประมาณ 4,500 แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เหลือ 5,500 ก็จะต้องถึงกำหนดแล้ว
หรือ6 เดือนใช่ไหม
หรือ 6 เดือนใช่180 วัน
ถ้าไหนถึงก่อนมันก็จะให้เตือนอันนั้นก่อน
ใช่ใช่มันก็เตือนนี้ก่อน
อืมเออมันก็ล้ำดีนะ
มันก็จะ ก็หมดแล้วมีแค่นี้
อ๋อโอเค
นั่นแหละ
ไอ้52%คืออะไรน้ำมันเหรอ
น้ำมันว่า52%ตอนนี้ขับได้318 โล
มันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเจ๋งว่ะ
<laughs> เป็นเปอร์เซ็นต์
เออสุดยอดเลยอะแล้วข้างล่างที่มีรูปโทรรูปรถอ่ะ คืออะไร
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้ก็คือหน้านี้
อืมแล้วเป็นรูป
อันนี้คือหน้านี้แต่หน้าอื่นก็เป็นแค่เป็นข้อมูล
ที่เป็น อ๋อ
ข้อมูลเบอร์โทรต่างๆ
อืม
ตามศูนย์ตามโรงพยาบาลตามสถานีตำรวจกรณีฉุกเฉินแค่นั้น
เส้นปะอันนั้นคืออะไร
อันนี้เหรอ
อืม
อ๋ออันนี้ก็เป็นประวัติการขับรถของเราว่าแต่ละวันเราขับไปกี่ชั่วโมงที่ไหนบ้าง
โอ้เจ๋งว่ะ GPS เลยอะนะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็แค่นี้แหละแล้วก็มีแค่เตือนว่าถึงกำหนดชำระเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยว่า
เออ อ๋อ
เป็น ถึงวันที่ต้องไปเข้าศูนย์เมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกแจ้งเตือนมาแค่นั้น
เออดีดีดี มีรถพยาบาลด้วย
ใช่กรณีฉุกเฉินก็กดได้
เรียกฟรีไหมรถสไลด์มัน
รถสไลด์ ประกันชั้นหนึ่งก็เรียกฟรีแต่ว่า
อืม
มันจะมีราย อะไรนะ ระยะทางว่ากำหนดไม่เกินกี่กิโลเมตร ถึงจะฟรีเท่านั้น
อืม
ถ้าเกินกำหนดก็จะเสียตังค์
อ๋อเออ
ประมาณนั้นแหละ